ต่อไปจะเป็นการแข่งขันศึกฟุตบอลปุ๋ยรุ่งอรุณไทยลีกสาม ระหว่างทีม เมืองเลยยูไนเต็ดนักรบเมืองเซไลเปิดสนามมราชภัฏเลยต้อนรับการมาเยือนของ องค์จักร ยังมาเชียร์ เกมเริ่มแล้วครับที่สวิตเปลี่ยนแกนมาทางด้านขวานะครับ มีตัวมาเติมนะครับแม่ หมายเลขสิบสี่ พัชระเล่นกับเจ้าปลายครับเล่นหนึ่งสองอีกทีครับคอออกมาเจ้าปลายยิงยิงโอ้โหแม่ลูกนี้กดด้วยขวาเลยนะครับมีโอกาสครั้งหนึ่งครับคุณเอก เปิดเข้ามาครับข้ามมาฝั่งของเมืองเลยยูไนเต็ดแย่งมุมกันครับแม่ บอลมาอยู่ที่ เจ้าวินิตหลุดแล้วครับเอโซแล้วก็ปั๊มเข้าไปเรียบร้อยครับโอ้โห เอาละครับอืม มา เอาละครับ ตอนนี้เมืองเลยยูไนเต็ดนะครับยิงขึ้นนำไปแล้วนะครับจากการยิงของหมายเลขสามสิบนะครับเอโซโอโมบา
ก็เป็นประตูที่สองของโอบอกบ้านะครับนัดแรกนั้นยิงให้ให้ชนะ อุดรยูไนเต็ดนะครับแล้วก็นัดนี้เป็นประตูที่สองของเขาครับสำหรับศูนย์หน้าที่เสริม ในเลขสองครับโพอมอกกา
ครับคุณเอกในเลขที่หนึ่งนะครับ
ก็มาแทนหมายเลขเก้านะครับอิบราฮิมโกนาเล่ซึ่ง เขาเรียกว่าขอชัยนรงค์ ได้ครับยาย่าจ่ายลูกนี้พัชระ ให้ต่อไปที่ยาย่าครับโดนเคลียร์ออกมา
ครับ เอโซโอโมบ้านะครับเป็นลูกเตะมุมครับคุณเอก
ปั่นเข้ามาแล้วครับตอนนี้ โอ้โห โอ้โห ลูกนี้ธนกิจนั้น
โอ้ย
เหมือนจะไม่ยิงเหมือนเป็นการจ่ายนะครับลูกนี้ลูกลอยข้ามมาเข้าทาง อ่าแปรครับแหมไม่ได้ตั้งใจจะยิงนะครับอาจจะไม่ที่ธนพัฒน์ ธนพัฒน์วางครับลูกนี้ให้กับพัชระชัยนรงค์หรือวันนี้วันนี้รอเพื่อนแล้วก็ให้กับอภิเดชอภิเดชกระชากไปอภิเดชอภิเดชเลี้ยงริมเส้นไปจ่ายด้วยขวาลูกนี้ยาย่าโอ้โห
นะครับเพราะว่าการร่วมงานในเลขที่สองเนี่ยต้องดูนะครับว่าเจ้าวินนี่นี้จะมี จะมีของหรือเปล่านะครับเป็นลูกเตะมุมของเมืองเลยยูไนเต็ดครับเปิดเข้ามาแล้วมงโอ้โห แม่เทคตัวนี่ถือว่าสูงแล้ว
มาขั้นเดียววาล่า นักเตะที่สูงที่สุดในสนาม
ไม่ใช่นะครับ
อ้อเป็นพอ
เป็นยาย่านะครับ
ลูกขึ้นไปอดิศักดิ์ไปที่ยาย่ายาย่ายาย่าซับปั๊บปั๊บปั๊บยาย่าหาจังหวะแล้วก็ยิงลูกนี้ไม่ตรง ให้เป็นลูกทุ่มครับ ทีมวัดทุ่มมา ทีมวัดชีวพันธ์แล้วริมเส้นไป เอาครับตัวนี้ ห้าสิบแปด ศิริวิทย์ให้กับอภิเดชอภิเดชอภิเดชโอ้โหอภิเดชไปเรื่อยๆอภิเดชรอแล้วก็อภิเดชยิงลูกนี้โอ้โห ไม่ผ่านมือนภัสลูกนี้ ชิวต้าปั่นมาลูกนี้โอ้ยโอ้โหเกือบแล้วครับลูกนี้เอาละครับเปิดเข้าไปลูกนี้โอ้โห เอาพอ
ทดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกนะครับ สามนาที
ชิวต้าเปิดมา เอาอภิเดชเสียบอลอีกเอาเปิดลูกนี้
โดนอะไรโดน
มามาดู นี่ครับเสียแบบไม่ควรเสียเลยครับ
ช่วงท้ายยูไนเต็ดนะครับตีเสมอได้นะครับจากการยิงของหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับ ออนเด้มามาดูนะครับแม่
นี่ครับครั้งเดียว โอ้โหลูกนี้
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกนะครับเมืองเลยยูไนเต็ดเสมอกับนครราชสีมายูไนเต็ด ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับต้นเกมนะครับเมืองเลยยูไนเต็ด
คำกองไปเล่นแทน เอาครับมาดูเกมครับ สิบสาม ชัชวานลูกนี้ ลง เล่นเร็วครับตอนนี้อภิเดช ลาก้า โอ้โหล้ำหน้านะครับลูกนี้ตายลูกนี้ วีระชัยเปิดมาโอมักก้าโอมักก้าโอมักก้า โอมักก้าเลี้ยงหาจังหวะล็อก แล้วก็แล้วก็แต่ง ปลายครับลูกนี้อภิเดช อภิเดชล็อก อภิเดชโอ้โห ภาพช้า
มาดูภาพช้านะครับ
โอมักก้าเขาจ่ายมา
โอ้โหอภิเดชล็อกสวยเลยครับแต่ว่าโดนบล็อกครับจังหวะนี้แม่
ลูกนี้ล็อก
ลูกเตะมุมครับ
ของเจ้าบ้าน ประพัฒน์แววประชาปั่นมาลูกนี้โอ้โห ยาย่ายาย่า แล้วให้ยาย่า
ครึ่งหลังนะครับเมืองเลยยูไนเต็ดขึ้นนำอีกครั้งนะครับจากการยิงของหมายเลขห้านะครับยาย่าเซียร่า
เขา เขาเอาเชือกไปเสื้อประเทศล้มลงไปไปต่อให้กับ เอาใคร เอ็นนกว่า เอา วีรชัยบัวใหญ่รักษาปั่นมาลูกนี้ โอ้บอกว่าโผกโอ้โห ไม่ได้โขกตั้งครับลูกนี้โขกโขกโขกหวังได้ประตูนะครับสำหรับโอมกว่าใช่ อาจจะเป็นจะได้เปิดด้วยเท้าซ้ายครับลูกคอร์เนอร์ มอง ไม่เห็นครับเหมือนจะเป็นศิริวิทย์นะฮะ ศิริวิทย์ภูถาวร ลูกนี้โอ้โห อดิศักดิ์ให้สั้นอภิเดช อภิเดชไป อภิเดช ให้ธนพัฒน์แวมประชาตั้งป้อมแล้วก็กดเลยครับลูกนี้ โอ้โหธนพัฒน์แวมปั่นมาแล้วครับลูกนี้โอ้โห มาเข้าทางชิวูต้า ชิวูต้ายัง วนอยู่แล้วก็ตั้งให้เข้าซ้ายแล้วก็เปิด เป็นลูกล้ำหน้านะครับ ตัวนี้ อืม เอาครับตอนนี้ เอา ลูกนี้โอ้โห บทวิผ่านมือราชศักดิ์ไปแล้วด้วยดูครับดูภาพช้า โอ้โห รอดได้ยังไงครับลูกนี้พิมพ์วัด อืมมาขั้นมาซ้อนอีกทีด้านซ้ายนะครับ ให้กับอ้าวยุ่งแล้วครับตอนนี้ โอ้โห เปิดมาโอ้โห มามาดูซัดชนคาน ครับลูกนี้เหลือเชื่อที่สุดแล้วครับ มาก้านนั้นดักพลาดครับลูกนี้ ชีพิมพ์วัดนั้นจี้เลี้ยงเข้ากรอบเขตโทษแล้วก็ถวายผ่านมาเลยมาไปดูหวดปุ่มคานดังสนั่นครับ โอ้โหนี่ ลูกมาอยู่ที่พีรวิทย์เอาเอาบอกว่าออกว่าเลี้ยงแล้วก็ไปครับลูกนี้ โอ้บอกว่าโอ้บอกว่าไปอีกโอ้โห แล้วก็จ่าย ลูกนี้เรียบร้อย
เบอร์อะไรอีก สิบเอ็ด
อภิเดชอภิเดช
ครึ่งหลังนะครับเมืองเลยยูไนเต็ดฉีกหนีไปเป็นสามประตูต่อหนึ่งนะครับจากการยิงของหมายเลขสิบเอ็ดนะครับอภิเดชชันงาม
โอ้เกือบเสียสามจังหวะครับแต่ก็มาได้ รูปเขาเรียกว่าโต้กลับครับโดย ธนสันคำจริงปั่นครับลูกนี้ไม่ตรง นี่สามต่อสองแล้วครับตอนนี้นครราชสีมาแทงมาเอาแล้วครับมีโอกาสหลุดเดียวหลุดเดียวลูกนี้โอ้โห โอ้ราชศักดิ์กันเซฟไว้ได้ มากัน มากันเปิดโดง เอาลื่นครับตอนนี้ ธนสันมันเห็นท่าไปดีก็เคลียร์ไปเป็นลูกคอร์เนอร์อีกครั้งเอาครับเล่นเร็วพิมพ์วัดเอา
สำหรับ
เอาพิมพ์วัดกดซ้ายลูกนี้เอา ได้ซ้ำหรือเปล่าโอ้โห โอ้โห ได้จนได้ครับมามาดู ครับจากหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับ คอนเต้ ศิรวิทย์ เปลี่ยนเปลี่ยนไปทางซ้ายให้กับศิรวิทย์ ศิรวิทย์มีเวลาศิรวิทย์กดลูกนี้ อดิศักดิ์โอ้ยิง มา เอานะครับตอนนี้ โอบอกว่าโอบอกว่าไปเลี้ยงผ่านไปโอว่าเลี้ยงจี้โอบอกว่าเลี้ยงจี้โอบอกว่า อาบอกว่าจอดมงลูกนี้โอ้โห โอ้โห ไม่ตรงกรอบครับ สำหรับ ลูกนี้ในธนพัฒน์แวมประชา หมด หมดเวลาการแข่งขันครับเมืองยูไนเต็ดนั้นเป็นฝ่ายชนะนครราชสีมายูไนเต็ดไป สามประตูต่อสองนะครับโดย
นักรบเซไล ไม่ว่าใครหน้าไหน พวกเฮานั้นไม่เคยยานภัยเซไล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 ไอไอไอ